รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้เรามาดูประโยชน์จากพลาสติกกันบ้างค่ะ ขยะพลาสติกนะคะถูกนำไปรีไซเคิลกลับมาใช้ประโยชน์ได้หลายด้าน และที่น่าสนใจก็คือนำไปทำถนนค่ะ ซึ่งพลาสติกนั้นจะมีความเหนียวและคงทน เมื่อนำไปผสมกับยางมะตอยที่เราใช้ทำถนนปกตินะคะจะทำให้ถนนมีความทนทานมากขึ้นถึง 10 เท่า แต่ต้องใช้พลาสติกประเภทเทอร์โมพลาสติกค่ะ เพราะว่ามีคุณสมบัติหลอมเหลวเมื่อได้รับความร้อน และแข็งตัวเมื่อเย็นลง สามารถหลอมเหลวซ้ำได้หลายครั้ง ไม่เสียคุณสมบัติเดิมค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้คัดแยกพลาสติกประเภทต่างๆออกจากกัน บดขยะพลาสติกเป็นชิ้นเล็กๆ ผสมพลาสติกที่ถูกความร้อนประมาณ 160-180 องศาเซลเซียส กับยางมะตอยที่อุณหภูมิเดียวกัน โดยพลาสติกที่ถูกหลอมก็จะละลายเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกัน เทส่วนผสมลงบนผิวถนน และอัดบดให้แน่นค่ะ การนำพลาสติกมาผสมกับยางมะตอย เพื่อทำถนนนั้นก็จะช่วยลดต้นทุนในการใช้ยางมะตอยเพียงอย่างเดียว และก็มีความแข็งแรงกว่าถนนที่ใช้ยางมะตอยแบบเดิมถึง 60% นะคะ การนำขยะพลาสติกมาใช้ในการทำถนนนั้น สามารถช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงถึง 1.7 ถึง 2.6 ตันคาร์บอน และมีศักยภาพในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวด้วยค่ะ